โสมพลัสคัดสรรส่วนผสมที่ดีที่สุดโสมเกาหลีสกัดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์และรางวัลการันตีความอร่อยระดับสากล หอมน้ำผึ้งอร่อยมากจึงดื่มทุกวัน บำรุงสายตาด้วยวิตามิน เอ บำรุงสมองด้วยวิตามิน บี สิบสอง สูง อ้าวพี่ๆน้องๆ ลองแล้วเป็นยังไง
อร่อย
อืม ที่ดีใน
ชัดแจ่ม แรงดีจริง
ดื่มเลยนะโสมพลัส
ไลฟ์แบบสดชื่น
โสมพลัส อร่อยดีมีแรง ขนาดใหม่ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ใหญ่คุ้ม สะใจเพียง สิบสอง บาท
อุทยานวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นได้จัดกิจกรรมเปิดตัว nayoo แพลตฟอร์มสำหรับการหาที่อยู่อาศัยที่ครบที่สุดนะคะ โดยมีคุณภัครณัฐบุญเชิดชัยยันนะคะ เป็น ซี อี โอ และคุณพัชระชินอ่อนเป็น ซี อี โอ บริษัท nayoo คอร์ปอเรชั่นจำกัดนะคะ พร้อมด้วยคุณวสันต์โคสิตวุฒินะคะ เป็นตัวแทนบริษัท เอส ซี จี นะคะ Distribution นะคะจำกัดร่วมเปิดกล่อง Unbox นะคะ ทั้งนี้มีผู้ประกอบการ สื่อมวลชนและผู้ที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรมภายใต้การเฝ้าระวังควบคุมและป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ด้วยนะคะ ทั้งนี้นะคะ ท่านดรอภิรชัยวงศรีวรชพลนะคะ ผู้อำนวยการอุทยานวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ กล่าวว่านะคะ การให้ผลิตภัณฑ์หรือบริการของผู้ประกอบการเป็นที่รู้จักในวงกว้างนะคะ โดยอุทยานวิทยาศาสตร์จะสนับสนุนให้เกิดระบบนิเวศนวัตกรรมนะคะ เพื่อเป็นกลไกที่สำคัญนะคะ เพื่อที่จะเชื่อมโยง ความร่วมมือระหว่างภาครัฐ ภาคการศึกษา ภาคเอกชน หรือว่านักลงทุนและก็ชุมชนท้องถิ่นนะคะ อันจะนำไปสู่ ความเพิ่มขีดความสามารถนะคะ ในการแข่งขันให้เติบโตได้อย่างยั่งยืนนะคะ ค่ะ เพื่อตอบโจทย์ปัญหาดังกล่าวนะคะ โดยมีการทำงานแบบฟอร์มแบบ partner ทางธุรกิจนะคะ เราจะมีทีมพัฒนาการซอฟต์แวร์นะคะ โมเดลธุรกิจที่พร้อมจะส่งเสริมให้เกิด Local Startup นะคะ ทั่วประเทศนะคะ ปัจจุบันแพลตฟอร์ม nayoo นะคะ บริหารงานภายใต้บริษัท nayoo คอร์ปอเรชั่นจำกัดนะคะ โดยผู้ถือหุ้นนะคะ จะเป็น founder นะคะ ทั้งสองท่านและมีบริษัท เอส ซี จี Distribution นะคะ ร่วมถือหุ้นในบางส่วนจากการเป็นร่วมลงทุน nayoo นะคะ ตั้งใจให้ขอนแก่นเป็น Head Office และเป็น Sandbox นะคะ ในการทดลองหา Office Utility ใหม่ๆนะคะ ที่ การมองหาออฟฟิศในขอนแก่นนะคะ เราจะมองหาได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ
ค่ะว่ามันมีมีความแตกต่างจากแพลตฟอร์มอื่นๆยังไงแล้วก็ทำไมเพิ่งมา
ครับ
ออกตัวในช่วงนี้
อ๋อต้องบอกก่อนเลยครับว่าความแตกต่างของ nayoo ครับเรามุ่งเน้นแก้ปัญหาเรื่องของการหาที่อยู่จริงๆครับโดยที่การจะแก้ปัญหานี้ให้ได้ครับเราจะเจาะทีละจังหวัดนะครับเราเลยเป็น business model คือเริ่มทำทีละจังหวัดครับ อ่าอย่างขอนแก่นตอนนี้เราให้บริการสองจังหวัดนะครับคือขอนแก่นกับอุบลราชธานีครับ สิ่งที่แตกต่างก็คือถ้าคนในจังหวัดนะครับอยากเปลี่ยนที่อยู่อาศัยทุกอย่างที่เขาคิดออกเนี่ยขอนแก่นจะมีทั้งหมดเลยครับนะครับอันนี้คือจุดแตกต่างจากแพลตฟอร์มอื่นๆที่เขามีแค่แยกแค่หาซื้อบ้านใหม่ไหมมือสองไหมแต่ของ nayoo เนี่ยซื้อขายเช่าทุกอย่างที่คนในจังหวัดอยากเปลี่ยนที่อยู่เนี่ยเขาจะมีทั้งหมดครับ
แล้วในช่วงของสถานการณ์แบบโควิดเศรษฐกิจมันเป็นอย่างเงี้ย
ครับ
คิดว่าธุรกิจนี้มันมันไปได้ไหม
จริงๆแล้วเป็นจังหวะที่ดีนะครับทุกวิกฤตมีโอกาสครับในช่วงของโควิดนะครับการที่เราอยากจะออกมาหาเปลี่ยนที่อยู่เนี่ยเราก็อยากจะเข้าไปดูบ้านจริงเลยเนาะเราก็ไม่อยากจะตระเวนขับรถหาเยอะนะครับดังนั้นช่วงที่เราเปิดตัวช่วงในช่วงโควิดนะครับเป็นการที่ตอบโจทย์นะครับของคนที่อยากเปลี่ยนที่อยู่อาศัยเข้ามาสามารถเล่นดูในเว็บไซต์ได้ก่อนนะครับก่อนที่จะเข้าไปดูบ้านจริงได้เลย
อืม
ครับ
อะไรที่มันเป็นปัญหาคือรับประกันว่าคือเราตัวนี้มันมี
อ๋อโอเคครับต้องบอกตัวในแพลตฟอร์มเราอะครับเจ้าของข้อมูลเจ้าของโครงการหรือเจ้าของบ้านเนี่ยเป็นคนลงข้อมูลเองได้นะครับ และตัวในแพลตฟอร์มเนี่ยครับเรามีระบบ Verify ครับยืนยันตัวตนนะครับเพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้งานครับ
โอเคค่ะ
ครับ
ขอบคุณนะคะค่ะ
ขอบคุณครับ
เราเราทำ